สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่คู่สุขคนครับพ่อกับบ่าวท้าวฮักนะ Channel ครับมื้อนี้มาพร้อมน้องสาวคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
มาแต่เฮ็ดเวียกน้องสาวก็ได้มื้อนี้อ่อมหอยครับพี่น้อง มาอ่อมหอยทรายใส่ให้พี่น้องมึงดู
หอยค่ะขนาด
หอยทรายหอยอันหอยโขงโอ้ยแนมบ่เห็นแหละ
บูดหน่อย
เออไอขึ้นเต็มหน้ากล้องเลยบัดทีนี้อืมๆๆถอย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 
อ่า
<laughs> หอยเสียผักใส่แล้วบ่
ได้ใส่ผักเลยเด้
โอ้มาบ่ทันตอนปรุงนี่ซั่น ใส่ข้าวเบื่อแล้วบ่
น่ะปรุงเรียบร้อยใส่ข้าวเบื่อเรียบร้อย
เออบ่าวท้าวมาบ่ทันพี่น้องเอาน้องสาวจัดแล้วเอาใส่ผัก
พริกพร้อม น่ะ
ผักหยอผักขาด
มีทั้งผักขาดผักซี่ผักบัว
เออผักขาด
ผักใส่
ผักซี่หอมซี่เอาหอมซี่ตัวนี้ อันนี้ต้นต้นหอมหรือว่าหอมบัว แล้วก็ผักใส่ก็ใส่น้ำบ่
ใส่
ใส่น้ำโอ
ลงไปพร้อม้กันเรียบร้อย
ลงไปพร้อมกันเลย ปรุงนี่ใส่ปลาแดกเรียบร้อย
ใส่เรียบร้อย
ใส่เรียบร้อยเอาให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยบ่ได้ดังอันบ่ได้ดังเตาอัน นั่นเด้อพี่น้องมื้อนี้เอาเตาแก๊สโลดลมก็แฮงแฮงพี่น้องเอ้ย คนขึ้นมามาพี่น้องมาโอ้ยหอมห่วยๆมาแล้ว
โอ้
กินแบบบ้านๆก่อนมื้อนี้ เอาแบบง่ายๆ จ้ำกับแจ่วใส่กับข้าวเหนียวแซ่บๆยามมื้อแลง บรรยากาศก็ลมแฮงอีหลี
อ่ะโพดบาดนี้
ไปให้มันฟดจักหน่อยก่อนพี่น้อง บะโอ้ยหอมอีหลี หอมข้าวเบื่อหอมผักขาดหอมผักซี่ใส่กัน บรรยากาศลมแฮงครับมื้อนี้ ฟังฟังเสียงอัน สังกะสีดังเทิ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 งอยู่ ยังเว้นเติบอยู่เลยพี่น้องประมาณสัก ห้าโมงแลงห้าโมงกว่ามื้อนี้อาจสิมาช้าหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพื่อบ่าวท้าวสิไป จัดการถ่ายแล้วก็สิไปจัดการนั่นจัดการนี่โอ้เบ็ด เบ็ดอันร้าน เบ็ดร้านเพิ่นใส่แล้วเพิ่นเอามาห้อยอยู่นี่ นี่ลมบ่แห้งเด้ทางนอกนี่ตอนมันบ่แห้งถ้ามันวื้อมานี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย คักหลาย เอามาเบิ่งทางออมพี่ ซิมแล้วบ่เอามาซิมดู
พอแล้ว ชิมดู อ่ะ
โอ้ ซิมมันก่อนพี่น้อง
พอเลยเด้
เอ้ยพุ่นน่ะ อ่อมหอยอ่อมหอย หอยสีขาวๆหอยทรายหอยแม่น้ำโขง พอละ ว้า อืม นัวเลยตัว โอ้ เบิ่งหน่วยหอยพี่น้องคือคือหอยจูบนั่นล่ะ พูดน่ะจูบเอาเลยไปแซ่บๆน้ำบ่าวท้าวครับบัดที่นี้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสู่คุณสุขคนครับสวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการครับพ่อกับบ่าวท้าวฮักนะ Channel นะครับมื้อนี้ อ่อมหอยครับพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ อ่อมหอยทรายเบิ่งตักให้พี่น้องเบิ่งไกลๆก่อน โอ้ยจักชัดบ่ชัดเอ้าบังไว้เพิ่นพาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาหอยทรายหน่วยสีออกสีขาวๆจังหน่อยหอยแม่น้ำโขงก็พี่น้องออมใส่อันผักอีเลือดโอ้ยผักอีเลือดผักคาด เขาเบื่อนะครับแล้วก็ผักซี่หอมซี่ ใส่อีหยังแหน่บ่ใบผักใส่น้องสาวก็ใส่อันนี้ยังเอามาให้บ่าวท้าวกินกับอยู่กินได้บ่น้อมื้อนี้ <laughs> เอาเนี่ย แจ่วจ้ำไปนำพี่น้องมาแซ่บๆนำบ่าวท้าวมื้อนี้ลมแฮงครับเอานี่ละอยู่ในครัวโลดพี่น้อง ลมแฮง ข้าวเหนียวเบิ่งเม็ดงามๆเขาก็ข้าวหก พุ่นน่ะหอมๆเลยพี่น้อง มามามา เสียงลมก็เพราะเสียงลมบ่เว้าหลายใหญ่ห่างจวดเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยพุ่นน่ะ ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ่แม่นว่าเว้าเอาเด้อครับ เสียง เสียงลมแฮงๆ โอ้ยฮ้อน อืม ไปอืม โอ้ลองข้อดีครับ เบิ่งเบิ่ง อืม โอ้ บ่าวท้าวบ่เคยกินจักเทื่อเลยหอยทรายอืมโอ้โห คือหอย คือหอยปัง รสชาติก็ยังหอยปังอืม หอยโขงลองมึงพี่น้อง แซ่บดี อืม จ้ำแจ่วสิเบิ่มๆก่อน ยัง แซ่บจังนัว ที่เว้าเว้าดูบ่แม่นหยังนะพี่น้อง เว้าอัน กันเสียงลมไว้ อืม อืม เพื่อนเสียงลมแห้งๆ เอาแบบหมอห้อมครับมื้อนี้ ใส่เสื้อหมอห้อมเลย อากาศยังหนาวอยู่ อืม โอ้ยลืมเป่า อืม ยำมัน เพิ่นว่ากินหอยเขาย่างเบิ่งรอมึง อุ้ยหน่วยหอยหน่วยเนี่ย หน่วยใหญ่ขนาดพี่น้อง อืม อืม อืมพี่น้องเคยบอกอยู่ว่าจูบลัดก่อน <laughs> อืม ออกเลยมัน โอ้น้องสาว ออมเส้นแซ่บดีมื้อนี้ อืม ลองมึงโดดเพิ่นก่อน อืม เจอลูกโดด กินหอยอันอ่อมหอยมันต้องจูบจังซี่เด้อพี่น้อง ถ้าไปแบบจิ้มเนี่ยมันมันบ่ได้อรรถรสครับ อืม พี่น้องเห็นเอ้า คือกินจังซี่เพิ่นว่า ผักกะอ่อมใส่แหละน้องสาวเอามาเพื่ออยากเพื่ออยากเอายุบไปโอ้ยุบกับหยังเนาะ <laughs> ยุบกับเจียว อืม ใส่เข้าไปอีก โอ้ ผักขาด ผักขาดออกฤทธิ์กับบักพริก แสบลิ้นหินหินพี่น้องเอ้ย เบิ่ง พี่น้องมึงก่อน กวางจูนพูนเลย กินหอยเขายังเพราะว่า กินแต่หอย <laughs> บ่จกเขา อืม เบิ่งบทสิเงียบก็เงียบไปเลย ใส่เจียวไว้ครับหมด อืม นัวนัว คุณน่ะ ลมก็ได้ ช่วงนี้เพิ่นว่าอัน <coughs> กรมอุตุเพิ่นว่าลมลมสิมาแฮงอีกโอ้มาอีหลีเว้ย <laughs> มาอีหลีมาอีหลี บ่วยเว้าบ่วยมา รักษาสุขภาพแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อืม จูบออกดีขนาด <laughs> จูบออกดีครับ กินหอยเขายั่งกินหนังเขาเบิด โบราณเพิ่นว่าว่า เอาแบบเอาแบบบ้านๆครับช่วงนี้ เบิ่ง อืม อืม จำแจ่วสิเน้นๆจักบาท โอ้ ยุบผักไปที่พี่น้องมันสิหอม บอกง่ายๆว่ามันหอมข้าวเบื่อเนาะพี่น้องเนาะเว้าให้พี่น้องฟังกัน หอมข้าวเบื่อใส่กับ ผัก อืม หิวข้าวบ่ถาดบัก ถาดบักใหญ่จูบเอาจูบเอา <laughs> ถาดบักใหญ่จูบเอาจูบเอา หิวอยู่พี่น้อง บ่แหละเทิงมันแซ่บนำ อืม ถือปักใส่หน่อยหนึ่ง ขมอำลำ อืม อืม ต้องจูบจูบดัก <laughs> จูบก้นมันก่อน ประเภทหอยนี่มักครับพี่น้อง เอ้ากินกันล่ะ อ่ามันบ่กินหอยเขายั่งอีหลี พี่น้องอยู่ทางไกล อยู่ต่างประเทศก็คือสิมีหอยคือคือทางบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ น่าสิมีอยู่ เอาบักหอยอั่น เอาบักหอยหวานทะเลมา ลองมาอ่อมนี่มันสิคือบ่พี่น้อง บ่ได้ยินเขาว่าอยู่เนาะ อืม อืม ตกลงเฉย พู้นน่ะเอ้า มาจูบหอยให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> เมนูเนี่ยมันแซ่บพี่น้อง เมนูบ้านๆความแซ่บนี่โอ้ย บ่ต้องพูดถึงพี่น้องพู้นน่ะ ผักผิวผีเบิดเลยเด้อพี่น้องเด้อ อืม เอาลูกโดดใส่ๆแหละใส่นี่ ลูกโดดก่อนจักหน่อย หืม โอ้ <coughs> โอ้ย โดดคักอีหลีพี่น้องเอ้ย โดดคักโดดแน่ จวดโลด โดดโด่งเลยแหละนี่ เข้าใจจังซี่ตัวพี่น้องไปหยัง หอยเนี่ยมันคือ สีออกขาวๆเหลืองๆเพราะว่ามันอยู่มันอยู่น้ำทราย หอยแม่น้ำโขงครับ หอย หางบ้านเฮามันสิออกเป็นหอยหอยจุบหอยจูบหอยขม หอยดำๆ โอ้ อืม เบิ่งเอาหน่วยใหญ่ขึ้นมาจูบก่อน จูบหอยพี่น้องเบิ่ง <laughs> เอาจำน้ำนัว อืมหน่อยเบิดล่ะ ผมได้ยินว่าบาง บางหม่องอันบางบ้านนะครับพี่น้อง เพิ่นสิกินแล้วนี่เปลือกหอยเพิ่นสิไปล้าง ล้างแล้วเพิ่นสิเอามาออมอีกใส่ข้าวเบือหลายๆจูบกินข้าวเบือว่าซั่น มันแม่นบ่บ่าวท้าววะ แต่เพิ่นก็ว่าแม่นอีหลีครับ เพิ่นว่าจูบกินข้าวเบือ อืม บ่ออกหรอกคือ เอาตัวใหญ่มันก่อน อืม ตัวใหญ่มันก่อนจักหน่อยเดี๋ยว เดี๋ยวก็อิ่มพี่น้อง โอ้ หอยทราย แซ่บ เอาไปจิ้มมาบ่ได้ใส่เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวบ่าวท้าวสิจิ้มออกให้พี่น้องเบิ่งก่อน ว่ามันเป็นทรงใด อันนี้ หน่วยเป็นเหลืองๆ เป็นเหลืองๆจักหน่อยครับ ก็หอยกระต่าย อืม เอาอีกก็คำก่อน โอ้ยเขายั่งมาพี่น้องมันบ่ยั่งเด้นี่ <laughs> มันเบิดเลยเด้นี่บ่ยั่งเลย กินหอยเขาบ่ยั่ง กินหนังเขาบ่เหลือเอ้า บ่าวท้าวได้ล่ะ <laughs> อืม ลมแห้งหลาย สดไปสดมาเย็น อืม น้ำยังเนาะ น้ำเกล็ดหอย โอ้ แซ่บ แล้วแรงพี่น้องมื้อนี้ เหลืออยู่ นี่ล่ะ บ่หลาย นะครับเหลือน้อยหนึ่งโอ้ แซ่บครับมื้อนี้หอมๆแซ่บๆหอมข้าวเบือแล้วก็แซ่บกรุบๆบักหอยออกหวานๆจักหน่อยครับ จ้ำแจ่วนำจ้ำแจ่วอัน อิหยังก็แจ่วพริกป่นใส่กับหอมน้องสาวเฮ็ดให้ แซ่บพี่น้องบ่ได้บ่ได้ซูนอันผักเลยเพราะว่าอ่อมลงไปในนี้แล้วนะครับเมนูบ้านๆครับอ่อมหอยมื้อนี้กับบรรยากาศลมแห้งๆแห้งอีหลีครับก็เลยกินอยู่ในครัว เนาะพี่น้องเนาะมันหนาวมันอันนั้นมาอีกแล้วการรักษาสุขภาพนี่เด้อพี่น้องเด้ออยู่ หลายหม่องหลายบ่อนนะครับอยู่ ทางภาค เขาชื่อว่าภาคอิหยังภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคต่ำมันหลายภาคเนาะพี่น้องเนาะ การรักษาสุขภาพนะครับพี่น้องแฟนคลับบ่าวท้าวนะครับสู่ขู่ทุกคนนะครับเทิงอยู่ต่างประเทศนำเนาะพี่น้องเนาะก็ให้รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้ออ่าร่ำรวยเงินทองนะครับไปหาเงินหาทองก็ให้หมานพี่น้องมันหมานครับ <laughs> มันหมานได้เงินได้ทองมา สร้างเนื้อสร้างตัวเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะเอากะหลายๆคนนะครับเพิ่นกะว่า อัน เขาเอิ้นว่าหยังไปไปกินกับผู้นั้นผู้นี้ช่วงนี้พี่น้อง โควิดพี่น้องย่านครับ บ่กล้าไปไสดอกครับเมืองบ่าวท้าวหันมาทางอาหารบ้านเฮา นะครับเดี๋ยวก็หันไปทะเลคือเก่า <laughs> เนาะเอาพุ่นละให้โควิดซาครับพี่น้องจังว่ากันนะครับช่วงปีใหม่ช่วงนี้ก็ต้นต้นปี นะครับ ที่ผ่านมาก็ขอบคุญขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้การติดตามรับชมที่ให้กำลังแรงใจบ่าวท้าวเลยมานะครับคลิปนี้ กินอ่อมหอยทรายนะครับหอยแม่น้ำโขงแซ่บๆนะครับอาหารแบบบ้านๆแต่ความแซ่บระดับภัตตาคารคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแช่บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ